มันใช่เหรอเกมเรือ เดี๋ยวนะ มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ เพิ่งทำคลิปไปเมื่อไม่กี่วันเองเนี่ย มันใช่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้รู้สึกแปลกๆนะ โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเลสเหมือนเดิมนะ ซึ่งวันนี้อยู่กับเกมเรือนะ ไม่ได้มาเล่นนะ แต่ที่จะให้ดูเนี่ยคือหลังจากที่ผมทำคลิปไปเมื่อประมาณ 3 วันที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้เนี่ยมีอะไรปรากฏมาอีกแล้วก็คือนี่ เพิ่งอัปเดตเมื่อวันที่ 19 นะ ซึ่งเมื่อประมาณ 3 วันที่ผ่านมา ก็คือหลังจากที่ผมลงคลิปไปได้ประมาณวันหนึ่งหรือไม่ถึงวันเนี่ยเกมก็ได้มีทำการอัปเดต ซึ่งถามว่าอัปเดตอะไรไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรทั้งนั้น แต่ว่าตรงวันอัปเดตเนี่ยเปลี่ยนอีกแล้ว คือจะบอกว่าเกมแอบทำอะไรอีกเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อันนี้เริ่มงงแล้วว่าเกมแอบทำอะไร คือผมเนี่ยเข้ามาเช็คนะ มาเลื่อนดูของต่างๆใน map เนี่ย แล้วก็มาดูของใน shop ต่างๆเนี่ย ผมไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเข้ามาเลย มันน่าจะเป็น auto update ไม่ก็กำลังอยู่ในช่วงกำลังเตรียมพัฒนานะ อาจจะยังอยู่ในช่วงเตรียมพัฒนานะ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยตัวจริงนะ เสร็จแล้วแบบเวลาที่แบบแอดมินอาจจะแบบกด save แล้วมันก็ save วันที่ทำล่าสุดไว้ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จอะไรประมาณนั้น มันก็เลยยังขึ้นเป็นอัปเดตวันที่ 19 อยู่ ซึ่งก็รอดูนะ เผลอๆอาจจะมีอัปเดตใกล้ๆนี้หรือเปล่า หรือโมอันนี้ไม่รู้สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะ อย่าลืม Maru Shop นะ บอกเลยว่าเติมเกมหลาย map มากๆนะ Maru Shop เลย แล้วก็คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะ บอกไว้ก่อนเลยว่ากดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเวลาเกมมีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวจะทำคลิปมาอีกนะ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆกันด้วยนะครับผม คลิปนี้มีเท่านี้แหละ ไปละ บาย